ผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของพี่สมพิษที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี และโกโก้ที่พี่สมพิษปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วยังไม่ครบปีนะครับประมาณ 7-8 เดือน
ใกล้เคียง อ่าครับ
นะครับพี่สมพิษครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่สมพิษครับได้ปลูกสายพันธุ์ I.M.1 ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ได้ครับผม
แล้ววันนี้ได้สั่งกล้าพันธุ์มาเพิ่มอีก
อีก1,000 ต้น
1,000 ต้น
เพื่อขยายต่อ
เพื่อขยายต่อ
อ่า
ครับเอาให้ดูต้นนี้ก่อนนี่นิดนึง
อ่า อ่า
ตรงนี้กิ่งแขนงแบบนี้เราตัดได้ครับ ตัดได้เลย
อ๋อตัดออกเลยใช่ไหม
ตัดออกได้เลยครับสองกิ่งนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
นะครับตัดออก
อ่า
แล้วถ้าอย่างนี้ทรงพุ่มอย่างนี้ไม่สูงเกินไปปล่อยไว้ไม่เป็นไร
อ่า อ๋อ
เราไปดูต้นอื่นๆอย่างต้นนี้อีกครับ
อ่า ต้นนี้ก็แตกเข้าไป
ต้นนี้ข้างๆก็เอาออกได้
อ๋อแตก อ๋อเราเอาออกใช่ไหมเนี่ย
เอาออก
คือตัดถึงขั้นไหนอาจารย์
อาจจะเอาข้างใดข้างหนึ่งออกข้างทางโน้นก็ได้ทางนี้ก็ได้เอาออกเอาไว้
ตัดถึงโน่นเลยหรือว่าตัดแค่นี้
เอาถึงให้ถึงเลยครับ
อ๋อถึงโน่นเลย
ถึงเลยครับ
ครับผม
กิ่งอย่างเงี้ยอ่อนแอมัน
อ๋อครับ
อย่างนี้เอาออกได้
อ๋องั้นออกได้
ครับผมเอาออกได้เนาะภาพรวมทั่วไปต้นอื่นๆในตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา
ครับครับ
แต่ถ้าสูงอย่างนี้พี่สมพิษครับ
อ๋ออย่างนี้สูงไปแล้ว
แนะนำเลยมันสูงเกินไปเขาไม่มีกิ่งแขนงออกมาเนี่ย
อ๋อ อาจารย์ต้อง
อย่างนี้ไม่เป็นไร
อย่างนี้ตัดแค่ไหนอ๋อตัดแค่นี้ได้เลย
ตัดได้เลย ตัดได้เลยครับเหลือประมาณเม็ดหรือเม็ด20 เดี๋ยวเขาจะแตกฉัดออกมา
อ๋อ โอเคครับครับ ครับครับ
ถ้าเราปล่อยสูงเกินไปเดี๋ยวเขาจะสูงปี๊ดเลย
อ๋อ
ลมพัดลมแรงตอนต้นใหญ่กิ่งจะหักมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราตัดได้ครับเดี๋ยวเขาจะแตกฉัดออกมาใหม่นะครับ
อย่างนี้ก็ต้องตัดใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ก็ ปล่อยไว้ก่อนได้อย่างนี้ยังไม่สูงปี๊ดไอ้ข้างล่างปล่อยไว้ก่อนมันเพิ่งได้แค่8-9
ไปก่อนได้แต่ฮะ แต่ แล้ว ไปก่อนนะ
เดือนเต็มที่ยังไม่ถึงปียังไม่ปีกว่า
อ๋อ อย่างนี้ก็เอาออกสิอาจารย์เนี่ย
เอาออกได้บ้างเอาออกได้บ้างครับอย่างนี้เนาะเอาไว้เนี่ยเล็กๆนี่เอาออกได้บ้างแต่ให้
เนี่ย อ๋อเยอะเลยนะ อ๋อ
พยายามทำให้มันพุ่มไว้
เขามี เป็นทรงพุ่มไว้ก่อน ให้เป็นทรงพุ่มไว้ก่อนเอาออกกิ่งสองกิ่ง
อ๋อ
ได้ นะครับเอากิ่งเล็กกิ่งเล็กออก
อ๋อ เพราะอย่างนี้ถ้าพุ่มใหญ่แล้วอย่างนี้ต้องเก็บอีกไหม
อย่างนี้ปล่อยไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้ได้สักปีหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวอีก
ปล่อยก่อนนะ อ๋อ
3-4 เดือนเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อ
แล้วกิ่งต้นนี้ที่อยากให้ดูก็คือต้นอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เอาออกได้
นี่ไง อืม อ๋อออกบ้าง
ฮะมันเยอะจัด
เยอะไป
มันที่เขาแตกออกมาเยอะแบบนี้ก็คือเขามีความสมบูรณ์
อ๋อครับครับ
เขามีความสมบูรณ์เขาก็เลยแตกกิ่งแตกแขนงออกมาครับผม ก็ได้ครับโดยภาพรวมทั่วไปต้นใหญ่ต้นสูงดีครับผม
อ่า โอเค
ตรงนี้ ครับ นี่ก็เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของ
อ่า
คุณพี่สมพิษ ที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ต้นส่วนใหญ่ภาพรวม สมบูรณ์ดีมากครับ
ครับ
ฮะ
เริ่มสวยมาก
เริ่มสวยเริ่มสวยคุณพี่สมพิษดูแลยังไงฮะใส่ปุ๋ย
ก็ใส่ปุ๋ยตามที่อาจารย์บอกกันแหละครับ
เอาครับผม
<laughs>
ปุ๋ยที่แนะนำให้พี่สมพิษใส่ก็ขออนุญาตบอกนิดนึงนะครับเป็นทางเลือกนะครับของบริษัท
ใช่ ก็คือปุ๋ยข้างคาวแล้วแหละ ปุ๋ยข้างคาว อ่า
TPI โพลีนไม่ว่าเป็นปุ๋ยทางราก
ครับ
ฮอร์โมนทางใบ
ครับ
ของ TPI โพลีนจะสมบูรณ์แล้ว2 เดือนเมื่อกี้แนะนำไปแล้วที่โกโก้ใหม่
อ่า
เริ่มฉีดได้ฮอร์โมนม่วงฮอร์โมนเขียวและปุ๋ยทางรากก็เดือนที่2ถึง3ก็เริ่มใส่3 เดือนครั้งน้ำเป็นระบบน้ำที่ดีมากครับพี่สมพิษครับ
น้ำโคนฉีด
ฉีดพุ่งปู๊ดเลยใช่ไหมฮะ
เป็นละอองสวยมาก
เป็นละอองสวยเลยฮะ
อ่า ครับเราไม่เปลืองน้ำด้วย
ไม่เปลืองน้ำอ๋อมันเป็นฝอย
อ่า แรงเป็นแรงดันที่ ผมว่าหลายๆอย่างแล้วอันนี้สุดยอดที่สุด
อ๋อ
ทดลองหลายๆอย่างแล้ว
หลายอย่างแล้วเพราะว่าพี่สมพิษ
อ่า
เรื่องเทคโนโลยีพวกนี้เก่งมากเพราะว่าอยู่ในบริษัท
อ่า อ่า แล้วก็กำหนดเวลาให้ฉีดเวลาไหนก็ได้เราตั้งเวลาให้เลยเราไม่ต้องมาลดเอง
อ๋อตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติเลยถึงเวลาเขาก็เปิด
อัตโนมัติเลยครับ เปิดถึงเวลาก็เปิดครับ
ถึงเวลาปิด
ถึงเวลาปิดก็ปิดเอง
ตั้งไว้นานไหมครับกี่ชั่วโมง
ผมตั้งไว้แค่5 นาทีก็เหลือเฟือแล้ว
5 นาทีเพราะน้ำเยอะเลย
ครับ น้ำเยอะเลยครับเหลือเฟือเลยครับ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพสวนโกโก้ IM1 ของพี่สมพิษที่อำเภอสว่างอารมณ์นะครับเนี่ยเป็นภาพรวมทั่วไปโกโก้สวยมากแล้วฝั่งโน้นเมื่อกี้ผมแอบเดินไปดู
ครับ อ่า
ดินเป็นดินร่วนปนทรายส่วนใหญ่จะทรายเยอะแต่ไม่มีปัญหาเพราะเราขุดหลุมกว้างหลุมลึก
อ่า ครับครับ ครับ ครับครับ
เราปรุงดินดีพี่สมพิษครับลองบอกนิดนึงกระแสที่ว่าเขาพูดว่าโกโก้บริษัทหลอกขาย 9,000 แล้วไม่รับซื้อ
อ่า
เราคิดยังไงครับ
มัน ผมดูว่ามั่นใจของบริษัทนี้มากกว่าว่าที่มีปัญหาไม่ใช่ของบริษัทนี้
ฮะ
เป็นของที่อื่น
ของที่อื่น
แต่ที่นี่ผมมั่นใจมากครับ
ครับผมก็คือกระแสที่ออกมาบอกว่าบริษัทหลอกขาย
อ่า
9,000 แล้วไม่รับซื้อผลผลิต
ไม่รับซื้อผลผลิตครับ
พี่สมพิษบอกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับเมื่อฟังข่าวฟังกระแสอะไรที่ออกมาได้ยินแล้วควรคิดวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่า
ครับ
บริษัทที่ส่งเสริมปลูกแล้วไม่รับซื้อผลผลิตนั้นน่ะมันคือบริษัทอะไร และเป็นโกโก้สายพันธุ์ไหนที่เขาส่งเสริมแล้วไม่รับซื้อ
ครับ ไม่คือไม่ตรงกับอันนี้
ควร ไม่ตรงเพราะฉะนั้นของเราเป็นโกโก้สายพันธุ์
ไม่ใช่บริษัทนี้
IM1 ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท
ครับผม
JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นบริษัทเครือข่ายของมาร์คลินฟาร์ม
ครับ ครับ
มาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีเรามั่นใจในเรื่องสายพันธุ์มั่นใจในเรื่องโรงงานแปรรูปของมาร์คลินช็อกโกแลตอาจารย์ดร.สารละอองศรีเปิดมา 17-18 ปีและที่สำคัญที่สุดของเรามีตลาดที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเกษตรกรหรือท่านผู้ฟังที่ดูคลิปดู YouTube หรือว่าได้ข่าวในแง่ของเรื่องโกโก้บริษัทหลอกขาย 9,000 และบริษัทส่งเสริมพันธุ์อะไรควรจะคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกอย่าเหมารวมว่าโกโก้ไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น พี่สมพิษบอกฝากเบอร์โทรใครจะมาดูสวนดูตัวอย่างบอกฝากได้เลยเดี๋ยวขยายพื้นที่ปลูกเดี๋ยวก็จะมีคนตามมา
ครับ ครับของผม083-019-4546ครับ
ครับผมพี่สมพิษ
สามารถปรึกษาได้ครับสมพิษพันเกตกรครับ
พี่สมพิษ ทำงานบริษัทแต่ก็กลับมาเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็มาดูแล
อ่า เสาร์อาทิตย์ผมมาดูแลที่สวนแต่จริงๆผมมีบริษัทผลิตโบน ผลิตส่งพวกมอเตอร์ไซค์รถยนต์ครับ
โอเคเลยเห็นไหมฮะคือเราในอนาคตข้างหน้าเรามองว่างานบริษัทอาจจะเราไปต่อไม่ไหว
ครับ
เราอาจจะมาดูสวนโกโก้เราซึ่งจะออกติดดอกออกผลให้ผลผลิตปีที่2ถึง3อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน
อ่า
50-60 ปีก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่เตรียมวางอนาคตไว้
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่สมพิษเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ